สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผม มาขอโชคนะครับกับ ต้นข่อยนานแล้วนะครับ ผมไม่ได้มานะครับ ผม มางวดนี้หวังว่าจะได้3ตัวกลับไปนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้นำน้ำมาถวายท่านด้วยนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ร่องรอยก็ยังมีคนมาเอาเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองทาที่ใหม่นะครับ ทาที่ใหม่ สาธุเจ้าที่เจ้าทางผู้พา เจ้าภูมิเจ้าที่วัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงห์นะที่นี้ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมี หากลูกหลานได้โชคใหญ่ลูกหลานก็จะนำเงินมาบูรณะวัดเปลี่ยนลำโพงหลังคาวัดให้มันดีสาธุให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ลูกหลานปรารถนาด้วยเถิดพอได้เงินมาสร้างวัด ก็มีอยู่ทางนี้แหละนะครับพอที่มันจะได้เร็วหน่อย ขอให้ โดนๆขอให้ปังๆขอ3ตัวชัดๆจะจะ ขอ3ตัวจะจะเลย วันนี้ลูกหลานก็ไม่ได้มีอะไรมาเยอะ มีแต่น้ำนี่แหละ กินน้ำกินท่า ขอให้ขึ้นชัดๆเลยเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย ขึ้นชัดๆเลย เนาะ น้ำนี่แหละ กินน้ำกินท่า สาธุ3ตัวเด้อ3ตัวชัดๆ ท่านผู้ชมมาช่วยกันดูนะครับมาช่วยกันดู เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูนะครับว่าจะได้ตัวไหน จุดนี้นะครับมีคนเคยถูกเยอะนะครับ จอมปลวก ต้นข่อยโบราณนะครับ อยู่ที่วัดนะครับ นี่อยู่ในบริเวณวัดเลยนะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับ จะลองซูมภาพเข้าไปอีก เห็นนกอยู่ข้างบน แปด แปดอีกแล้ว แต่ว่าเลข ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่า5นี่ชัดอยู่นี่5 5เลข5น่ะชัดนะครับ ขอตรงๆ ขอโดนๆ ขอปังๆ มีท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ดูนะครับ แต่ว่า เลข5น่ะชัดนะครับ เลข5 53ไม่ได้มิกตัวเลขนะครับ เห็นจริงๆ เดี๋ยวลองขยับกล้องถอยไปอีกสักนิด ไกลๆจะเป็นยังไง จุดนี้มีคนเคยได้3ตัวนะครับ ผมก็เคยถูกเหมือนกันนะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาส่องตรงจอมปลวกนะครับ ถัดลงมาด้านล่างดิ เผื่อจะเห็นเป็นตัวเลข จอมปลวกคอย เอา ลองมุมกล้องมุมนี้ดิ เผื่อจะเห็น คนจะถูกดูยังไงก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ ถ้ามันจะถูกแล้วดึงไว้ก็ไม่อยู่นะครับ เอาช้างมาฉุดมาลากก็ไม่อยู่นะครับ ถ้าจะถูก เห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ ลองนำไปลุ้นดู 82 82 85 53 เห็นจริงๆนะครับ เห็นจริงๆ ไม่ได้เห็นเล่นๆนะครับ เห็น 53 ด้วย ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ลองนำไปลุ้นดูนะครับ 852 852 853 เอาตามนั้นนะครับ ใครเห็นนอกเหนือจากผม แต่ละคนสายตาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ว่าชอบเลข8นะทำไมเห็นเลข8เห็นเลข5นี่นะครับ มีร่องรอยนะครับ มีร่องรอยคนมาเอานะครับ ไม่ใช่เฉพาะผมนะครับที่มาเอา มีร่องรอยคนอื่นมาเอาด้วย แสดงว่าก็ยังมีคนถูกประจำนะครับ เป็นต้นไม้โบราณนะครับ เป็นต้นไม้โบราณ อยู่หลายปีแล้วนะครับ โอ้ยตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปโบราณ มีหมดเลยนะครับนี่ เอานะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ อาจจะเห็นนอกเหนือจากผมนะครับ85 82 35 3ตัวแค่นี้แหละ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชม เป็นแค่แนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับ ถ้าใครเห็นเป็นตัวไหนก็นำตัวนั้นไปลุ้นเลยนะครับนำไปลุ้นนะครับ ไม่ใช่บอกว่าผมเห็น85เห็น35มันจะออกนะครับ แต่ละคนสายตาไม่เหมือนกันนะครับ สายตาไม่เหมือนกัน ผมบอกหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็นำน้ำมาถวายท่านนะครับ มองไกลๆนี่ นี่ก็เหมือนเลข5เลยนี่มองไกลๆไปนะครับเนี่ย5นะ5จะมาจริงเลยครับนี่ สงสัย5จะมาจริงๆ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเจ้าที่เจ้าทางจะได้ทักจะได้ทวงนะครับ ตัวเลขที่เห็นก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับ วันนี้ลูกหลานก็นำน้ำมาถวาย ตัวเลขที่ได้นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นดู ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม